ซุปเปอร์เล็กครับ125 ปอนด์ครับ rematch กันอีกครั้งหนึ่งครับเอาแข้งขวาคืนด้วยขวาครับ คู่นี้อาวุธหลักอยู่ที่แข้งครับมาดูครับว่าแข้งไหนจะไวแข้งไหนจะเตะได้เข้าเป้ามากกว่ากันครับ
วัดกันที่การแก้ไขสถานการณ์แหละครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ลูกเก็บกันบังโต้นี่ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เอา ยอดธงเป็นฝ่ายเปิดเกมครับยกนี้ครับเปิดเกมแบบเต็มตัวแล้วครับเดินเข้าไปครับชวนทะเลาะนี่ครับพยายามจะเขี่ยล่างดูซุปเปอร์เล็กครับ ล็อกไว้แล้วตั้งกำแพงครับดูในกันหน่อยยกที่3แล้วยังไม่เห็นในครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่แลกแข้งกันอย่างเดียว จังหวะในก็ยังไม่มีครับกรรมการชุมพลเบรกเกมแยกออกมาครับให้เริ่มกันใหม่ยอดธงก็เดินต่อครับวางแข้งซ้ายซุปเปอร์เล็กสวนแข้งขวาขึ้นไปครับไม่ยอมโดนเตะครับนี่ครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กเอ้าขวากับขวาโอ้โหไม่ยอมกันครับ
โอ้โหนี่ครับ มาถึงตรงนี้ครับ เอาซ้ายยอดธงโอ้ซุปเปอร์เล็กก็จิ้มหมัดคืนครับ ตอนนี้ ดูครับ ตอนนี้ยอดธงครับมาเริ่มเปิดเกมโอ้ยมายิงหมัดแล้วก็วางซ้ายตามเลย
ทั้งคู่นี้ออกอาวุธกันได้เร็วทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งหรือหมัดครับ เนี่ยครับเตะขวาไปครับ ซุปเปอร์เล็กก็ปักหลักใกล้ๆครับโดดมาคืนแล้วก็เททิ้งไปเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้ยก4โอ้โหเกมยิ่งชกยิ่งเดือดครับตอนนี้
ยังสนุกเร้าใจนะครับเป็นคู่มวยที่แหมออกแข้งกันได้เนี่ยครับ รวดเร็วเอ้าวงในมาดูในกันบ้างครับจับแหมดันล้มไปเลยครับยอดธงล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ
ยังคงเปิดเกมต่อเนื่องครับทางด้านของยอดธงนะครับ เบียดเข้าไปครับยกนี้นี่เห็นแล้วครับว่ามีในมาด้วยครับดูครับจังหวะประชิดตัวจับในแล้วครับมาดูการล็อก การไล่แขนของทั้งสองคนครับ ยอดธงขวางหน้าเหนือธรณีขึ้นคอแต่ว่ายังตีไม่ได้ทั้งคู่แล้วครับกรรมการต้องแยกครับ เริ่มกันใหม่กลางเวทีครับยอดธงไม่สนครับเบียดเข้าไป ค่อยๆโยนครับแข้งซ้ายติดบังซุปเปอร์เล็กยังไม่โต้ดูครับยอดธงโบกมือมาหน่อยมาหน่อยอย่าถอยเยอะครับยอดธงบอกมันชกลำบากเอาครับท้าทายซุปเปอร์เล็กเอาเดินแล้วครับ แม่แต่ว่าเดินเข้าไปทีเดียวแล้วก็ออกมาตั้งรับเหมือนเดิมครับซุปเปอร์เล็กมีแข้งขวาแข้งซ้ายยอดธงไม่สนครับลุยแหลกมาดูจังหวะในครับ แม่ซุปเปอร์เล็กล็อกอยู่ครับยอดธงพยายามขวางยังไม่มีใครมีจังหวะเสียบเข่าเน้นๆครับ
โอ้โหอ้าวไม่สนครับยอดธงมาเดินเร็วขึ้นมาแทบจะวิ่งเข้าไปแล้วครับมายอดธงมาจากแปดริ้ว มาน้ำเงินซุปเปอร์เล็กจอมฝีมือจากขอนแก่นบ้านไผ่โอ้โหนี่ครับ มายอดธงยอดธงมาซ้ายซ้ายโอ้โหตอนนี้มาจังหวะแลกแข้งกันครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำไมภาคที่2ต้องเกิดขึ้นครับขวางไว้ ตีได้ไหมขวางไว้ ยังไม่ชัดเจนกรรมการชุมพลเลยดึงมากลางเวทียังเดินอยู่นะครับยอดธงซุปเปอร์เล็กเก็บอาวุธ พยายามจะใช้เวทีให้คุ้มเลยนะครับบนออกซ้ายออกขวาครับเอ้าและแข้งคืนขวาไปครับ ติดตามกันนะครับ3นาทีสุดท้ายครับยอดธงสจโต้งปาจีนกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์ครับ อาจจะออกหน้าไหนยังน่าสนใจนะครับยังมีแข้งเป็นหลักครับอาวุธทั้งคู่ครับ
ยกนี้ออกมายอดธงไม่เดินเหมือนที่ผ่านมาแล้วครับออกมาค่อยๆขยับและหาจังหวะออกแข้งซ้ายครับขณะที่ซุปเปอร์เล็กเองครับ ก็แบ่งรับแบ่งสู้แล้วครับไม่ถอยครับแล้วก็ไม่ได้เดินแบบเต็มตัวแล้วครับดูครับยังเป็นการชิงจังหวะกันเหมือนเดิมดูครับซ้ายกับขวาโอ้โหมันจริงๆครับคู่นี้ครับยกสุดท้ายก็จริงครับดูครับยังออกไม่หยุดครับแข้งขวาซุปเปอร์เล็กโอ้โห
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โห มาเกม4ยกที่ผ่านมานี่ยอดธงครับมาเดินทำได้ดีแต่ว่าตอนนี้มาตั้งรับเดี๋ยวต้องดูครับมายังอยู่ในรูปในทรงของตัวเองหรือเปล่ามาตอนนี้เป็นซุปเปอร์เล็กซุปเปอร์เล็กหาจังหวะเข้าทำบ้างครับ
เป็นการช่วงชิงจังหวะกันที่สนุกตื่นเต้นครับแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กครับยอดธงก็มีซ้ายครับ คู่นี้ภาคที่2ครับจะจบลงเป็นเหมือนหนังม้วนเดิมหรือว่าหนังม้วนใหม่ แต่ว่าที่แน่ๆนี่ภาคที่3ครับน่าจะเกิดขึ้นครับน่าจะมีในอนาคตอันใกล้ด้วยครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับยอดธงสจโต้งปลาจีนครับวันนี้มาเฉือนเอาชนะคะแนนซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์แบบสุดมันเลยครับ